สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุภูทุกคนเนาะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องปองปาย ฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ ให้วิ่งเลขสองงวดนี้หลุด หลักหน่วยหลุดไป นะแต่ ชุดวินวินบนนะมันไปเข้าวินล่างเลยเก้าหกเนาะมีเก้าหกให้มานะ ออกที่เก้าหก แปดห้าเลขแปดมาจนได้อีก เยอะมากเลยเลขแปดนะสามงวดติดเลยนะพี่น้อง นะ โอ้ยตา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 ย แปดสองแปดเก้าแปดห้า เอาสูตรนี้จะยังอยู่อีกไหม เราจะ คำนวณต่อไปนะ แล้วก็จะมีอีกสูตรมาเทียบกัน เนาะ ถ้ามัน สูตรใดสูตรหนึ่งหลุดไป เราต้อง อาจับตามอง ว่าสูตรไหนเคยเข้ามาเยอะเนาะ นะ วันนี้นะครับออกไปที่แปดห้าเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ด เอาแปดมาตั้งเลยแปดเก้าศูนย์แล้วก็แปดเจ็ดหกนะครับ แปดเจ็ดหกเอาห้ามาตั้งห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด อ่า ห้าบวกแปดได้สิบสาม สาม แล้วก็สี่ได้สามกับสี่ นะ สูตรนี้ มาเทียบสูตรกันเนาะ อ่างวดเอาสี่งวด ก่อน นะหกบวกกันสามครั้ง หกหก หกสาม หกสามสิบแปดสิบแปดบวกสามคงที่บวกศูนย์บวกสามคงที่ได้หนึ่งได้สองนะครับ อ่างวดถัดมาออกที่แปดสองอันนี้สูตรหลักหลักหน่วยบนนะ แปดสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่บวกหนึ่งยี่สิบห้ายี่สิบห้าบวกสามคงที่ได้ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าออกไปที่แปดเก้า งวดถัดไป ออกไปที่แปดเก้า แปดสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่บวกเจ็ดเป็นสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดบวกสามคงที่ ยี่สิบเอ็ดเอาหนึ่งมาบวกให้สามได้สี่ได้ห้านะครับออกมาที่แปดห้านะ ครั้งวันที่ยี่สิบเอ็ดออกไปที่แปดห้าเอา งวดวันที่ยี่สิบสามเนาะยี่สิบสาม แปด แปดสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ บวกหก สามสิบสามสิบบวกสามคงที่สามสิบสามเอาสามมาตั้งเอา ได้สามได้สี่นะบวกหนึ่งบวกหนึ่งเนาะ นะสูตรนี้เรามา สองสูตรนี้มาชนกันได้ที่ ได้ไปที่สามกับสี่ นะครับสองสูตรชน เด้อพี่น้องเขาเด้อ นะ สูตรนี้ก็ได้สามกับสี่ นะมาชนกัน นะครับ นะ ดูกันเนาะ เอาก็ว่ากันไปพี่น้องเฮา หลุดไปอุตลุดเลยพี่น้องคอยเจ็บหนัก อ่ะเข้ามา เข้ามาตลอดเนาะ มาหลุดไปแบบดื้อๆเลยโอ้ยตายแล้วพี่น้องคอย แปดสองแปดหนึ่งมาออกแปดห้าเลย นะเลขแปดโอ้ยจันไรจังเลย นะสามงวดติดไม่ยอมหนี เนาะ หนึ่งสองสามเอ้า เราจะมาจับคู่ชุดกันก่อน จะได้ไหมเอ่ย เอาชุดวินให้ก่อนเด้อชุดวินของเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ นะเหมือนเดิม เด้อเหมือนเดิม ชุดวิน เก้าศูนย์ แปด เจ็ด หก สาม สี่อ่ะ ชุดวินของเรา เนาะ เอาดูกัน เก้าศูนย์แปดเจ็ดหกสามสี่ เนาะจับคู่ชุดให้ก่อน นะครับ นะ เราต้องจับคู่ชุดให้ก่อน เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แล้วก็แปดสาม แปดสาม แปดสี่ เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดสี่ แล้วก็ เจ็ดสี่ นะครับ หกสาม หกสี่ นะครับ หกสามหกสี่เนาะผมให้เลขเด่น วันนี้ผมจะให้เลขเด่นก็คือเลขสี่ เนาะ สามกับสี่ ผมให้ผมเอาเลขสี่ผมเลือกเอาเลขสี่นะ นะครับตัวเด่นวันนี้เนาะ อ่ะเท่าที่มีเลขสี่เรามาจับกันเลย อยู่นี่ เท่าที่มีเลขสี่นะ ผมให้ วิ่งรูดบน เลขสี่ นะครับผมให้เลขสี่ รองเลข เลขสาม นะครับ เท่าที่มีเลขสี่ผมให้ไป เนาะ เบิ่งกันพี่น้องเฮา นะครับ ถ้าใครชอบ เลขสามก็จัดไปนะครับ นะ มีเก้าสาม แล้วก็ศูนย์สาม แปดสามเจ็ดสามนะครับ นะ เลขสี่ด้วยพี่น้องเขาเด้อ ชุดเน้นเหรอชุดเน้นเน้นผมจะให้ชุดเน้นมานะ ให้ชุดเน้น ชุดเน้น ก็จะเป็น แปดห้าและแปดสี่เหรอ หรือจะเป็นแปดสี่ ผมจะให้ เก้าสี่ แล้วก็หกสี่เท่านั้นนะครับ นะเก้าสี่ เก้าสี่หกสี่ นะครับชุดเน้นๆเลย เนาะ ชุดยืนยันนะครับชุดยืนยัน ชุดยืนยันก็จะอยู่ใน อ่า เก้าสี่ชุดเดียว ผมให้เก้าสี่ อ่ะ ยืนยัน ถ้าใครชอบเก้าสาม ศูนย์สามแล้วก็แปดสาม เจ็ดสาม หกสามก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อจัดไปรูเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ต้องเกรงใจ พี่น้องเฮา นะ อ่ะผมให้เลขเด่นก็คือเลขสี่ สามกับสี่ อ่า นะครับ งวดวันที่ยี่สิบเอ็ดหลุดไปดื้อๆเลยเนาะ หลุดไปดื้อๆเลยพี่น้องคอย ตายเอ็ดเลดเลย เอฟ ซี คอยคอมเมนต์มา ตายเอ็ดเลดคือเก่าเพิ่นว่าจังได๋ก็ยังหักคือเก่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียใจนำหลายๆเด้อ เหนื่อยล้าเหนื่อยใจคักอีหลี พี่น้องข่อย เหนื่อยแห้งหลาย พี่น้องเอ้ย เอาเก้าสี่ชุดเดียว นะครับ มีเท่านี้นะครับ พี่น้องเฮา มึงเอากันเด้อพี่น้องเด้อ รองเลขสาม มีเท่านี้พี่น้องข่อย พี่น้องป่องปลาย อ่ะขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณที่ติดตามผม ขอให้ร่ำให้รวยเด้อครับเด้อเฮงๆปังๆเด้อพี่น้อง ชุดยืนยันเก้าสี่ชุดเดียว อ่ะ อ่ะ ชุดวิน เก้าศูนย์แปด เจ็ดหก สามสี่ นะครับ